เกตบ้านมือสองสวัสดีค่ะ อดใจไม่ไหวอยากอวดบ้านเดี่ยวราคา สามจุดแปดห้า ล้าน หมู่บ้านเพชรมณฑลกรีน เนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวา สี่ห้องนอน สองห้องน้ำ ตั้งอยู่บางบอน ห้า เพชรเกษม แปดสิบเอ็ด การเดินทางเข้าออกสะดวกสบายนะคะ สามารถออกทางบางบอน ห้า มาที่ถนนเอกชัยบางบอน ขนานกันกับถนนพระรามสอง ออกซอยพระรามสอง หนึ่งร้อย ถ้าหากจะเดินทางทางเส้นเพชรเกษม มีทางเข้าออกหลายทาง หรือเส้นทางหลักคือซอยเพชรเกษม แปดสิบเอ็ด ค่ะ บ้านเดี่ยวหลังนี้เหมาะกับท่านที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยจำนวนมาก และชอบห้องนอนเยอะและขนาดใหญ่ หลังนี้ตอบโจทย์ค่ะ เป็นการใช้พื้นที่เต็ม ใช้พื้นที่ของบ้านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะ บ้านเดี่ยวราคาไม่เกิน สี่ ล้าน เนื้อที่ใช้สอยขนาดใหญ่ รีโนเวทและของแถมอัดเต็มบ้าน หวังว่าจะถูกใจหลายท่านนะคะ ท่านที่มีอาชีพอิสระและอาชีพประจำ สามารถเป็นเจ้าของบ้านได้ง่ายๆนะคะ ขอให้โทรมาปรึกษากับเกตก่อนค่ะ เรื่องซื้อบ้านไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป และยิ่งราคานี้ท่านสามารถผ่อนได้เบาๆสบายๆ โทรหาเกตนะคะ บ้านมือสองดูแลครบวงจรบายเกต พร้อมดูแลท่านค่ะ